การเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเนี่ยมีความสำคัญกับคนเกาะพะงันมาก จะทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัว การเข้าไปรับวัคซีนแต่ละครั้ง เรารับได้ปริมาณน้อย เพราะว่าเราจะไม่มีตู้เก็บ มันทำให้ประชาชนได้รับการฉีดที่ช้าลง
สวัสดีค่ะหมอพิมพ์ริพายค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิมพ์
คุณหมอเป็นผอที่โรงพยาบาลเกาะพะงันใช่ไหมคะพอดีว่าลูกเพจเนี่ยแจ้งมาว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ
ครับ อ๋อใช่ครับ ปัญหาของเราก็คือว่าตู้เย็นเก็บของเราเนี่ยมันไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ระบบของการรักษาอุณหภูมิเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับเวลารับสนับสนุนวัคซีนแต่ละครั้งเนี่ยคนขับรถเนี่ยจะต้องตื่นตีสี่เพื่อไปออกขึ้นคิวตีห้านะครับ
ค่ะ
ก็จะมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงเนี่ยเราไม่มีตู้เย็นสต็อก เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยเราเก็บวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนของเด็กๆเนี่ยเต็มตู้หมดแล้ว ก็ต้องฉีดให้หมดภายในวันนั้นเลยนะครับ
คือพิมพ์รู้สึก
พอเห็นภาพเลยไหมครับ
คือพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์แบบ ขนลุก ขนลุกตรงที่พิมพ์สงสารบุคลากรแล้วก็ทีมงานทางการแพทย์มากๆเลยค่ะ
ถ้าไม่มีตู้เก็บเนี่ยเราก็จะต้อง ไปวันหนึ่งแล้วเอามาฉีด แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งแล้วก็เอามาฉีดเพราะว่าถ้าเรามีตู้เย็นใส่ดีขอแค่วัคซีนมาอย่างเดียวเนี่ยเราฉีดได้ให้ให้คนเกาะพะงันเกาะเต่าเนี่ยได้รวดเร็วแน่นอนครับคุณพิม
นะคะ โอเคเดี๋ยวพิมพ์จะไปหาหมอค่ะพิมพ์จะเอาตู้เย็นไปให้หมอค่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาค่ะ
รอเลยครับคุณพิมพ์
<laughs> เดี๋ยวเราเจอกันค่ะผอ
ได้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ